สวัสดีครับ ผม พี เอ็ม ซี ปู่จ๋านลองไมค์ครับ วันนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับการประมูลป้ายทะเบียนสวยๆนะครับ ที่จะจัดขึ้นภายในวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ที่โรงแรม เดอะ ริเวอรี่ บายกะตะธานีเชียงรายนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เลขสวยเลขมงคลนะครับ มาบนป้ายกราฟิกสวยๆ ที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นป้ายที่หนึ่งสวยงามละสองเป็นเลขมงคลและถูกโฉลกนะครับเขาจัดประมูลกันที่ The Livery นะครับบายกะตะธานีเชียงราย แต่ท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ ก็ยังจะมีนะครับการประมูลผ่านเว็บไซต์นะครับหรือทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างบนนี้ไว้ให้นะครับ และเลขทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะ ป้ายนี้เรียกได้ว่าถ้าใครประมูลเนี่ยก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณตลอดไปนะครับ แล้วก็ยังจะส่งให้เป็นมรดกของลูกหลานได้นะครับคือถ้าประมูลได้ก็เอาเป็นเป็นติดตัวไง ไม่ได้ติดรถติดตัวเรา สามารถให้ลูกหลานลูกหลานได้นะครับ และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้คนอื่นได้ สมมติว่าวันนี้ผมมีญาติผู้ใหญ่ ผมอยากจะประมูลป้ายนะครับ ไปฝากญาติผู้ใหญ่ อันนี้ก็ทำได้นะครับ ข้อดีของมันคือถ้าประมูลไม่ได้เนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้นะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับหมวดตัวอักษรนะครับกสครับหมายถึงสุขเกษมเปรมปีมั่งมีเงินทองนะครับ และที่สำคัญเนี่ยป้ายทุกป้ายนะครับได้รับการเจิมนะครับจากพระเดชพระคุณพุทธิวงศ์วิวัฒน์นะครับ พระสงฆ์เถระเจ้าอาวาสนะครับ พระธาตุดอยตุงนะฮะ พร้อมกับคณะเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เอาเรียกเป็นว่าเป็นป้ายเป็นสิริมงคลนะครับ มีการเจิมป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ยังสวยงามมี ศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเข้าไปแปะด้วย และเลขยังสวยด้วยนะครับ ส่วนราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่นะครับ สามพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท และ ห้าหมื่น บาทครับ ความสวยของตัวเลข ความถูกโฉลกของตัวเลขนั้นก็ เป็นไปตามที่เห็นนะครับ ใครถูกโฉลกแบบไหนเนี่ยก็สามารถประมูลได้นะครับ รายได้จากการประมูลเนี่ยนะครับนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพื่อเอาไปขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เช่น อาชีวะอาสาในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ และยังเอาไปมอบช่วยเหลือคนพิการนะครับ ที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นขาเทียมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าการประมูลครั้งนี้ได้ทั้งบุญได้กุศล และได้เลขสวยที่เป็นสิริมงคลได้ของดีๆ ป้ายสวยๆงามๆไปติดรถท่านไว้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องชาวเชียงรายครับย้ำอีกครั้งนะครับ สามถึงสี่ ตุลาคมนี้นะครับที่โรงแรมนะครับ The Livery นะครับที่โรงแรม The Livery นะครับเอาเป็นว่าถ้าพี่น้องคนไหนสะดวกไปจะดีมาก แต่ถ้าไม่สะดวกครับ ออนไลน์ครับทางอินเทอร์เน็ตฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่น้องชาวเชียงรายครับอย่าลืมนะลองไปประมูลกันผมก็จะไปครับเพราะว่า เลขมงคลแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับก็เหมือนทำบุญนะครับอย่างไรก็ฝากพี่น้องชาวเชียงรายนะครับเจอกันครับงานประมูลป้ายผมก็จะไปประมูล